ช่วงนี้ bond yield ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากที่เราดูในช่วงต้นปีที่ผ่านมา bond yield ยังไม่ถึงระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ณปัจจุบันเนี่ยแทบจะเรียกว่าทุกระดับอายุขยับขึ้นมาถึงระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่ากลัวมากแล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูในช่วงต้นปีที่ตลาดมีการปรับฐานจะสังเกตเห็นว่าตลาดเนี่ยเข้าสู่ช่วงตลาดหมีหรือว่าตลาดที่เป็น bear market เนี่ยตั้งแต่ช่วงที่ยิวปรับตัวขึ้นแต่ว่ารอบนี้การที่ยิวปรับตัวขึ้นเนี่ยกลับไม่ส่งผลให้ตลาดกลับเข้าสู่ภาวะหมีอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะเห็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงหลายตัวเนี่ยที่สามารถปรับตัวขึ้นสู้กับตลาดที่มีบอนด์ยิวขาขึ้นรอบนี้ได้ครั้งนี้จะเป็นแค่กับดักในช่วงที่เป็นตลาดหมีหรือว่าจะกลับมาเป็นตลาดกระทิงอย่างที่เราหวังกันวันนี้เรามาคุยกันนะครับสำหรับบอนด์ยิวที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็มีทั้งเหตุผลที่สนับสนุนว่าหุ้นสามารถขึ้นได้ขณะเดียวกันก็มีเหตุผลที่ค้านนะครับว่าหุ้นเนี่ยควรจะต้องปรับตัวลงอยู่หลายอย่างแล้วเราก็ควรจะระมัดระวังตัวให้ดีนะครับสำหรับเหตุผลที่สนับสนุนเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอย่างแรกเลยก็คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่บอนด์ยิวนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยอยู่ที่ความผันผวนที่ปรับตัวลดลงเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าบอนด์ยิวเนี่ยไม่ใช่จุดที่นักลงทุนให้ความสนใจมากนักแต่ว่าจุดที่นักลงทุนให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่สงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยเข้ามาถึงจุดที่หลายคนมองว่าจะจบแล้วนะครับความผันผวนในตลาดก็เลยมีการปรับตัวลดลงนักลงทุนต่างๆเนี่ยก็เลยลดการถือบอนด์ซึ่งเป็นตราสารที่ถือเพื่อลดความเสี่ยงลงนะครับแล้วก็กลับเข้าถือหุ้นนั่นคือเหตุผลที่ทำให้บอนด์ยิวปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ตลาดเนี่ยเปิดรับความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจริงๆยิวที่ปรับตัวสูงขึ้นมันเกิดจากการที่นักลงทุนเนี่ยปรับแล้วก็รับความเสี่ยงมากขึ้นต่างหากไม่ใช่เกิดจากผลจากเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับหรือว่าผลจากเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นหรือธนาคารกลางที่เข้มงวดมากขึ้นซะทีเดียวอย่างที่สองเนี่ยก็คือภาพรวมของเงินเฟ้อแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยก่อนหน้านี้มันทำให้ยิวอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไปการขึ้นมารอบนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะบอกว่าเป็นการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิวที่แรงที่สุดนะครับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยตลาดบอนด์นี่เข้าสู่ภาวะหมีนะครับรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ซึ่งย้อนกลับไปก็เกือบประมาณร้อยปีทีเดียวนะครับเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากว่าปีนี้บอนด์มันไม่ดีมากแต่ว่ามันเกิดจากปีที่แล้วเนี่ยบอนด์ยิวลงไปอยู่ในระดับที่ต่ำผิดปกติเพราะฉะนั้นจริงๆเราเห็นการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิวที่ดูจะรุนแรงมากนะครับเรียกว่ารุนแรงเกือบจะที่สุดในรอบเอ่อหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นเพราะว่าฐานก่อนหน้านี้อยู่ในระดับที่ต่ำมากแล้วตอนนี้แค่มีการปรับตัวขึ้นเอ่อเข้าสู่ภาวะสมดุลนั่นเองนะครับอย่างที่สามเนี่ยที่เรามองว่าตลาด ไม่ได้กังวลกับบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวขึ้นแล้วก็แล้วทำให้ตลาดเนี่ยไม่ได้ปรับฐานในรอบนี้ ก็เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจในทั่วโลกเนี่ยไม่ได้แย่ลงขนาดนั้นนะครับในฝั่งของอเมริกาเนี่ยสัปดาห์นี้จะมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ซึ่งหลายคนก็มองไว้นะครับว่าน่าจะอยู่ในระดับประมาณ ห้าแสน ตำแหน่ง ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับทำให้อัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นหรือว่าบอนด์ยิลด์ที่สูงขึ้นเนี่ยแทบจะไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจเลย แล้วก็เผลอๆอาจจะสะท้อนภาพเศรษฐกิจสหรัฐที่กำลังดูดีด้วยซ้ำนะครับส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือภาพรวมของบอนด์ยิลด์ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะครับตราสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอนด์ยิลด์ระยะยาว สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าอย่างที่ผมบอกไปช่วงก่อนหน้านี้ว่าเป็นการปรับตัวขึ้นที่รุนแรงมากนะครับสำหรับยิลด์ทำให้เรียกว่าขาดทุนกันไปตามๆกันแต่ว่าถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเรียกว่านักลงทุนที่ลงทุนในบอนด์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับในเฉพาะฝั่งของอเมริกา เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะแย่ไปกว่านี้เนี่ยมีไม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็มองว่ายิวที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยเรียกว่ารับข่าวทุกอย่างไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการยกเลิก คิว อี นะครับหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐไปเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดที่น่ากลัวแล้วก็อาจจะทำให้หุ้นปรับฐานได้ในอนาคตแต่ว่าความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าหลายคนก็ยังเชื่อว่าการที่บอนด์ยิลด์ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เอ่อเรียกว่าจะไม่มีปัญหาเลยซะทีเดียวมันควรจะต้องสร้างปัญหากับตลาดบ้างแน่ๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือผมเชื่อว่าการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิลด์ในรอบนี้เนี่ย มันเป็นการสะท้อนสองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือความผันผวนเนี่ยในตลาดการเงินยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลว่าในอนาคตผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้คุ้มกับความเสี่ยงที่ต้องรับเท่าไหร่ตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าผลจากสงครามเนี่ยเอ่อเรียกว่าน่าจะทำให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่องเพราะฉะนั้นบอนด์ยิลด์ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับภาพรวมของสงครามเนี่ยหลังจากจบไปแล้วต่อให้ตกลงกันได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวแน่นอนอย่างล่าสุด โอ อี ซี ดี ก็ออกมาประเมินแล้วนะครับว่าผลกระทบจากสงครามน่าจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลกราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากรัสเซียแล้วก็อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเศรษฐกิจทั่วโลกที่จำเป็นต้องชะลอตัวลงในช่วงที่เงินเฟ้อสูงนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยขาดกำลังการบริโภคลงไปทั้งตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้ risk premium ของหุ้นเนี่ยยังไงก็ตามมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ bond yield สุดท้ายแล้วจะต้องกระทบกับ financial condition นะครับหรือว่าภาพรวมของการเงินทั้งระบบแน่นอน แม้ว่าเราจะบอกว่า bond yield ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันมันมาจากระดับที่ต่ำมากนะครับอาจจะมาจากระดับประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อให้ขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มีปัญญาจ่าย แต่ในความเป็นจริงถ้ามองในมุมของ corporate เนี่ยการที่ bond yield ปรับตัวขึ้น มันเป็นฐานที่สูงขึ้นนะครับแล้วมันจะต้องมี corporate spread หรือว่าส่วนต่างระหว่าง พันธบัตรที่กู้ของภาครัฐนะครับกับหุ้นกู้ของเอกชนที่ปรับตัวสูงขึ้นตามมานะครับอย่างณปัจจุบันเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นมาจากระดับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆต้นทุนเนี่ยเรียกว่าสูงขึ้นมาค่อนข้างมาก เช่นเดียวกันอย่างที่ผมคุยไปก่อนหน้านี้นะครับใครที่จะออกหุ้นในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องร้อนๆหนาวๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราออกหุ้นมาในช่วงที่ตลาดผันผวนแล้วก็ bond yield มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเนี่ย cost of capital นะครับหรือว่า cost of equity ที่เราจะต้องออกเนี่ยมันก็จะปรับตัวสูงขึ้นมาตามด้วย ก็จะสังเกตเห็นว่า ไอ พี โอ ในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าหลายคนก็ต้องพับฐานเก็บเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอช่วงที่ตลาดดี ซึ่งก็หมายความว่า financial condition เนี่ยค่อนข้างสูง ขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือค่าเงินดอลลาร์ก็ปรับตัวสูงขึ้น นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ แล้วก็ถ้าเทียบกับเงินบาทที่ระดับประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินบาทที่อ่อนค่ามากที่สุดนับตั้งแต่ช่วงวิกฤตโควิดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันนะครับเป็นผลที่เรียกว่าเป็นผลต่อเนื่องจากบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยที่น่าสนใจก็คือสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่า negative interest เนี่ยมันจะหายไปนะครับ negative interest rate เนี่ยมันก็จะทำให้สภาพคล่องในระบบเนี่ยเรียกว่าลดลงอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้าที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสังเกตว่า negative bond yield นะครับในฝั่งของยุโรปเนี่ยรวมๆกันแล้วมีประมาณ สิบแปด ล้านล้าน ณ ปัจจุบันเนี่ยผ่านมาแค่ สอง เดือนนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึง สอง ล้านล้านแล้ว เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ที่มันหายไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้สภาพคล่องในตลาดเนี่ยลดลงแล้วก็ตลาดมีโอกาสที่จะปรับฐานได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวขึ้นของยิวรอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มองว่ามันจะไม่กระทบกับหุ้นนะครับแล้วก็มองว่าเป็นกับดักของตลาดหมีในช่วงสั้นที่อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาแต่ระยะยาวก็ยังถือว่าเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยที่เราทำได้นะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องไม่ประมาทนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวอยู่เสมอข้อสองนะครับเราก็ต้องผสมผสานการลงทุนให้ดีหลายคนอาจจะบอกว่าในช่วงนี้นะครับถือเงินสดอย่างเดียวดีไหมนะครับแต่ผมมองว่าโอกาสเด้งอย่างเนี้ยก็มีอยู่นะครับเช่นเดียวกันนะครับการที่จะถือบอนด์เพื่อป้องกันความเสี่ยงแล้วก็ได้รับผลตอบแทนบ้างเนี่ยมันก็ถือว่าเรียกว่ามีการผสมผสานที่เหมาะสมการที่ยิวจะปรับตัวขึ้นอย่างที่บอกนะครับก็มีเหตุผลสนับสนุนหลายอย่างนะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ขึ้นต่อไปมากมายขนาดนั้นก็ได้นะครับเช่นเดียวกันเราก็ควรจะยืดหยุ่นนะครับไม่ได้คิดว่าเราจะถือบอนด์เท่านี้ถือหุ้นเท่านี้ไปตลอดนะครับเราก็จะต้องมีการ ปรับตัวอาจจะต้องปรับตัวบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่อาจจะบอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการปรับพอร์ตทีเดียวนะครับก็อาจจะลดลงมาเหลือช่วงประมาณเดือนหนึ่งมีการปรับพอร์ตหนึ่งครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเฉพาะช่วงที่ bond yield เป็นขาขึ้นตรงนี้ซึ่งถือว่าไม่ใช่ช่วงปกติของตลาดซึ่งเราต้องระมัดระวังมากกว่าปกติครับ สำหรับการลงทุนที่นำมาฝากกันเนี่ยก็หลายคนก็บอกว่าถ้าจะลงทุนที่เป็น growth เต็มเหนียวเลยนะครับหรือว่าจะลงทุนถือ cash เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ถูกทั้งคู่เพราะเหตุผลคือถ้าเราถือหุ้น growth เต็มที่เนี่ยข้อดีก็คือเรามีมีการลงทุนที่ลิงก์กับอนาคตอยู่สูงมากนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยถือว่าเราไม่ระมัดระวังตัวเลยเพราะว่ายิวเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับสังเกตได้ชัดเจนเนี่ยตลาดห่างจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ all time new high แต่ว่าหุ้นที่เป็นหุ้น อนาคตต่างๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่โงหัวขึ้นมาอย่างลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีอยู่เลยนี่ก็เป็นภาพที่ถ้าเกิดเราถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่าไม่ระมัดระวังตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราถือ cash หมดเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับว่าเรามีจังหวะที่ หุ้นสามารถปรับตัวขึ้นได้หรือว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยดูดีขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับหรือว่า bond yield ที่ผ่านจุด peak ไปแล้วนะครับหรือว่าธนาคารกลางที่อาจอาจจะกลับมาใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้ซึ่งตรงนี้เราก็จะพลาดโอกาสไปนะครับตรงนี้ผมก็เลยคิดว่ากองทุนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือกองทุนที่สามารถลงทุนผสมผสานนะครับแล้วก็ตอบโจทย์นักลงทุนในระยะยาวได้ช่วงนี้กองทุนที่นำมาฝากกันนะครับก็มีสองกองทุนกองทุนแรกก็คือ ยู จี บี เอฟ นะครับหรือว่า United Global Balance Fund สำหรับกองทุนนี้ก็จะลงทุนในตัว เจ พี Morgan Global Balance Fund นะครับซึ่งก็ตั้งเป้าว่าจะถือหุ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถือตราสารหนี้หรือว่าตราสารที่สร้าง income ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนนี้เนี่ยข้อดีก็คือผู้จัดการกองทุนมีความ active มากนะครับแล้วเขาก็จะ มองวิธีการลงทุนเนี่ยเพื่อการลงทุนระยะยาวของเรา เพราะฉะนั้นเขาจะมีการ underweight overweight นะครับใน region ที่เขาคิดว่ามีโอกาสที่จะ outperform ในช่วงนี้นะครับจาก valuation ที่เรียกว่าปรับตัวลงมาอย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็กลับเข้าไปถือหุ้นในฝั่งของยุโรปแล้วเพราะเขาเชื่อว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ถ้าเกิดสงครามจบนะครับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในฝั่งของตราสารหนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นจากกองทุนนี้เนี่ยก็คือเขาจะพยายามลด duration นะครับหรือว่าอายุของตราสารลงแล้วก็พยายามจะถือเครดิตให้เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของ high yield ซึ่งเขาก็เชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจถดถอยไม่มาจริงๆนะครับสุดท้ายเนี่ย bond yield ที่ปรับตัวขึ้นในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นผลตอบแทนส่วนเพิ่มที่เขาจะรับเข้ามา กองทุนนี้เนี่ยจริงๆจัดตั้งในส่วนของ เจ พี Morgan เนี่ยมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วเพราะฉะนั้นผ่านมาหลายวิกฤตนะครับแล้วก็ยังเป็นกองทุนที่เรียกว่าสร้าง เอ ยู เอ็ม ให้กับนักลงทุนได้เฉลี่ยเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ตั้งกองก็คือโตปีหนึ่งประมาณเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมถือว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจ สำหรับอีกหนึ่งกองทุนเนี่ยที่เอามาฝากกันนะครับซึ่งก็เป็นกองทุนที่ผสมผสานยืดหยุ่นแล้วก็ระมัดระวังตัวสูงมากก็คือกองทุนที่ชื่อว่า ยู โอ บี เอส จี เอ นะครับสำหรับกองทุนนี้เนี่ยชื่อจริงก็คือ United Smart Global Allocation นะครับลงทุนใน BlackRock Global Allocation จัดตั้งมานานเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยก็เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาสำหรับจุดเด่นของกองทุนที่ต่างจาก ยู จี บี เอฟ เนี่ยก็คือ ยู โอ บี เอส จี เอ เนี่ยจะมีความเอ่อเรียกว่ามีความ strategic กว่านะครับแล้วก็มักจะถือเงินสดในระดับที่ค่อนข้างสูงอย่างล่าสุดที่เกิดวิกฤตรอบนี้เนี่ย ยู โอ บี เอส จี เอ ที่ตั้งเป้าว่าจะลงทุนในหุ้นประมาณเจ็ดสิบแล้วก็ลงทุนในตราสารหนี้ประมาณสามสิบเนี่ยล่าสุดเขาก็ถือเงินสดประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเกิดตลาดมีการปรับฐานเขาก็จะสามารถซื้อของถูกได้ในระยะสั้นและถ้าเกิดในระยะยาวเนี่ยตลาดมีการฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่บอนด์ยิลด์ปรับตัวสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถกลับมาลงทุนในตราสารที่สร้าง income ในระดับที่สูงกว่าเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความ strategic แล้วก็ถือ cash ในระดับที่สูงเนี่ยมันก็จะมีข้อดีในบางจังหวะซึ่งนักลงทุนก็ไม่ต้องไปนั่ง time market เองไม่ต้องไปนั่ง ซื้อขายหุ้นหรือว่าบอนด์เองนะครับก็ปล่อยกองทุนนี้ซึ่งเขาก็มีความระมัดระวังตัวสูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองกลับไปนะครับบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเร็วเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีโอกาสสำหรับนักลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำนะครับไม่ใช่กล้าลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าหลบจากการลงทุนออกไปจากตลาดทั้งหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือลงทุนนะครับ stay invest ในตลาดแต่ว่าก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนการลงทุนไปสู่สินทรัพย์ที่อาจจะมี opportunity หรือว่าโอกาสในอนาคตอยู่เสมอครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ